ส้มจะส้มบางมดจะแท้เลยจ้า
ยังเห็นมดเดินอยู่เลยจ้า ส้มบางมดสั่งมาจากสวนนะครับ
ถ้าไม่ใช่บางมดเอามาคืนได้เลยนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ จะเป็นบางมดแท้หรือบางมดเทียมนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปตะกี้นี้แม่ค้ารู้สึกคะยั้นคะยอกันเหลือเกินนะครับจะให้ซื้อให้ได้ทีเดียว ดูรายการนี้ก่อนครับก็จะรู้ครับแท้หรือเทียม ส้มบางมดได้ชื่อตามถิ่นที่ปลูกคือ แขวงบางมด เป็นส้มรสหวานแหลม อมเปรี้ยวนิดๆ ซึ่งรสธรรมชาติเป็นที่ถูกใจของผู้บริโภค จึงกลายเป็นมาตรฐานรับรองคุณภาพความอร่อย
อุ๊ย ส้มหล่น ใครนะมันทำหล่นเอาไว้
ส้มต้นหนึ่งมีอายุราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ถ้าหากอายุยืนกว่านี้ ผลจะเล็กลง ส้มจะเริ่มออกดอกติดลูกเมื่ออายุประมาณหนึ่งปี แต่บางสวนจะปลิดทิ้ง เพราะถ้าปล่อยจะทำให้ต้นโทรม โดยมากส้มจะออกดอกประมาณเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ และจะสุกได้ราวเดือนพฤศจิกายน เพราะฉะนั้นระยะที่จะซื้อส้มบริโภคที่มีรสหวานชื่นใจก็คงจะต้องเป็นเดือนพฤศจิกายนนี้แหละครับ
ส้มเดือนพฤศจิกานี่หวานชื่นใจนักแหละ
ส้มต้นหนึ่งจะมีผลประมาณ สิบห้า กิโลกรัม เวลาเก็บจากต้นใหม่ๆต้องทิ้งไว้ สามถึงสี่ วัน ส้มจะหวานยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถเก็บไว้ในที่ที่ไม่อับอีกหนึ่งเดือนโดยส้มไม่เน่า
อืม ให้ให้หวานมาก ต้องทิ้งให้ลืมต้นสักสามสี่วัน
ส้มบางมดรสดีเพราะดินเหนียวและมีรสเค็ม เพราะอยู่ไม่ไกลจากทะเล ภูมิอากาศชุ่มชื้นมีน้ำตลอดปี หรือเพราะมีมดมาก เวลาซื้อให้ดูที่ผิวจะคล้ำด้วยขี้มด เปลือกหนา ตกไม่แตก
น่น่น่อย่ากินนะส้มเมียฉันนะ เฮ้ย เอ้านึกว่าส้มหล่น